สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน <laughs> ในครัวอย่าเล่นหกอึ่งตึงเด้อพี่น้องเด้อ เลิกงานมากกับบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังดอกพี่น้อง มาพี่น้องจ้ากินข้าวยายลิ้นได้แจ่วกุ้งพี่น้องแจ่วกุ้งใส่บักกอกพี่น้องจ้าค่ะ แล้วก็อันต้มยำต้มยำขาหมูพี่น้อง อันหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมาแบบว่าอัน ต้มน้ำฮ้อนลวกเอาพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำฮ้อนสามอ่าน้ำฮ้อนสามสิบอันนาที อุ้ยฮ้อนเดี๋ยวล่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าอย่าเล่นกินข้าวบ่ติดมือนั่นมาเบิ่งในเด้อนี่ <laughs> คนดูคนมันกินข้าวติดปั้นข้าวเหนียวติดมือเพิ่นว่า มาพี่น้องจ๋ากินข้าวกับยายลินเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้ก็ สิเป็นคลิปกินไปเว้าไปพี่น้อง พี่น้องได้อีหยังกินน้อเนาะ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาสิคุยแจ่วกุ้งได้บัด ยายลินตำแจ่วกุ้งใส่บักกอกพี่น้อง ปกติเมนูตำแจ่วกุ้งเนี่ยลูกสาวยายลินมักเด้พี่น้อง แต่ว่าน้องพิมพ์บ่อยู่ค่ะ น้องพิมพ์อันเลิกงานแล้ว ก็ไปข้างบ้านหมู่แล้วก็ มื้อรุ่นมาเพิ่นสิต้องไปเรียนหนังสือต่อแล้วว่าอีแม่อยู่บ้านผู้เดียวเด้อมื้อนี้ว่าซั่น <laughs> บ่ต้องห่วงแม่หรอกเนาะ มีหน้าที่เรียนเรียนไป อืม อยู่เรียนอยู่บ้านผู้เดียวคนเดียว จนชินแล้วพี่น้อง โอ้ ก็มีแต่ตอนเอฟเอฟแท้ หอมแขก ตาตา ช่องช่องให้เขาจิบมือ ปั้นเขาว่าแซ่บ เขาติดมือพี่น้อง อืม <laughs> บังไง <laughs> โอ้ยคือสบมกแท้ มาเด้อพี่น้องเด้อ พริกหวาน อืม ก็ศูนย์เถอะเนาะปั่นเข่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย อืมอย่าอย่ารำคาญยายรินเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ผิด ผิดเทคนิคผิดแล้วพี่น้อง อืม ไปจังซี่ล่ะ โอ้ยคือทุเรศทุรังแท้ อืม ผักแพรว ถิ่มลงไป อืมสะระแหน่มาจากในสวน อืม โอ้ย อืม <laughs> เหตุผลที่เป็นโสดโดนย้อนน้องเสียล่ะพี่น้อง <laughs> อย่าลิ้นกินทุเรศทุรัง ฝรั่งรับบ่ได้ <laughs> เหตุผลที่โสดนานเพราะสิ่งนี้ <laughs> กระซัง กระซัง บ่มีกระซังผัวนั่นว่าแต่อย่าลิ้นได้กินข้าวแซ่บนอนหลับได้กินแนวเจ้าของมักพี่น้อง <laughs> ห่วงอย่างเดียวห่วงแต่เลี้ยงบ่ได้กิน <laughs> เลี้ยงมีผัวหรือบ่มีเอาไว้เที่ยหลัง โอ้ อืม มาเด้อปะวันผู้อยู่เยอรมัน สุผู้สุคนสุแจ๋เด้อค่ะเด้อ อย่าลิ้นเอิ้นเบิดสุหม่อง อืม หามา สัวเดือนหนึ่งสิได้เข้ากระเป๋าแนวใดแซ่บซื้อกินโลดเมียฝรั่งเอ้ยอยู่สิอยู่อดอยู่อยากเด้อ ตายมามีผู้เบิ่งเจ้าเด้อ <laughs> แนวใดแซ่บซื้อมากินโลดอย่าสุไปแพงปานนั้น <laughs> ยอมกินประหยัด เพื่อให้ทั้งบ้านสบายว่าสั่น <laughs> เศร้าคิด ชีวิตไผชีวิตมัน หายได้ก็ทอหายนั่นละซอยได้ก็ทอซอย ปากท้องเจ้าก็ต้องกินเจ้าบ่มีแห้งเฮ็ดงานเจ้าสิเอาใส่อั่นเฮ็ดงานส่งไปให้ทางบ้าน โลกสวยปานนั้น <laughs> กินไปจมไป อู้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเข้า กินก็ได้มีเหียมีแห้งเฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งก็ได้ อย่าไปอยู่อดอยู่อยาก ยามสิตายมามีผู้ใดป่วยผู้ใดตายแทนหมู่เจ้าเด้ เออ หายากก็ดอกเงิน ยามใดแซ่บก็ซื้อมากิน แม่นบ่ อืม สดจากคำก่อน อีลิ้นก็สิเว้าตรงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆคันไปจี้ใจดำผู้ใดก็ได้ เว้าตรงๆจังซี่ล่ะ สิมาอ้อมค้อมโลกสวยเฮ็ดอิหยังกะดอกกะเดี้ย แม่นบ่ ยอมอดยอมอยากเพื่อครอบครัว อดก็ให้มันอดพอด้ามพอดี อืม ชีวิตต้องขับเคลื่อนด้วยการอิ่มท้องกินแซ่บนอนหลับจังสิมีเหียมีแฮง อัน หาเงินหาทองเจ้าบ่มีเหียมีแฮงหาเงินหาทองเจ้าสิเอาไสไปให้ทางบ้าน ถามเนี่ย เฮานี่ล่ะต้องอิ่มก่อน อิ่มแล้วก็มีกำลัง หาเงินหาทอง มีกำลังหาก็มีเงินถึงตัว ก็จังค่อยสิได้แบ่งให้ทั้งบ้านทั้งซอง คันเจ้า บ่มีกำลังหาเจ้าสิเอาไสแบ่งเพิ่น ข่อยบ่ประหยัดเด้อ อยากกินหยังข่อยก็สิกินเลย เออกินอิ่มแซ่บกินอิ่มท้องนอนหลับมีเหียมีแฮงไปเฮ็ดงานก็สิเป็นเงินเป็นทองจังสิได้ซอยพี่ซอยน้อง ซอยผู้อยากซอยเนาะค่ะเนาะผู้บ่อยากซอยก็บ่ต้องซอย อืม ทุกอยู่บ้าน ก็ต้องซอยเหลือตัวเอง ตะกี้ตะกอน บ่มีอันเมียฝรั่งก็ยังอยู่รอดนั่นเด้ เออ พ่ออันมีอันพี่มีน้องมีผู้นั้นผู้นี้มีผัวฝรั่งก็คือสิบ่รอดละบัดนี้เอ้ยอย่าลืมบ่ได้มาจมมาว่าให้ผู้ใดเด้อเว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟังซื่อๆ <laughs> เว้าสู่ฟัง สันแดง อืม เวลาอยู่เมืองนอกลำบากก็บอกเพิ่นว่าลำบากโลด อายเฮ็ดอิหยัง เจ้าบ่ให้ก็ไม่ไผมาข่มคอเอาดอก เกิดมาชีวิตเดียวตายก็ตายผู้เดียวตัว เอ้า ว่าไปว่ามาแล้วจมเสย กินไปกินไปจมไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บพะโล้ แจ่วกุ้งแหม อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย เขาก็สิได้ยายลิ้นพะโล้ล่ะล่ะอีห่านี่กินข้าวก็ว้าวดูดู <laughs> โอ้ยด่าเนี่ยค่ะ <laughs> เว้าสู่กันฟัง เว้าสู่กันฟัง อืม อุ้ยเผ็ดกับเผ็ด คันแม่นแขวยายลิ้นดีๆเด้อ ผักในจานนี่เกลี้ยงแอะแซะ ยายลิ้นแขวบ่ดี ค่ะพี่น้องคะขอบุญขอบคุณหลายๆแล้วค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพนะคะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าลาไป เอี่ยมอึกอึก